นี่เป็นสภาพรถทัวร์โดยสารกรุงเทพนาทวีจังหวัดสงขลาที่ประสบอุบัติเหตุเสียหลักชนกับต้นไม้ข้างทางช่วงขาล่องใต้ใกล้ทางเข้าอุทยานแห่งชาติในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก นายคมกฤษเจริญพัฒนสมบัติรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชุมหารือถึงมาตรการช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับบาดเจ็บเบื้องต้นได้สั่งการให้บริษัทขนส่งจำกัดตรวจสอบรายชื่อผู้โดยสารที่ซื้อตั๋วทั้งหมดเพื่อยืนยันรายชื่อผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต ญาติของผู้เสียชีวิตคนหนึ่งเดินทางมาที่โรงพยาบาลทับสแกอย่างเร่งด่วนค่ะเพื่อที่จะรอรับศพพ่อของเธอซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการรอพิสูจน์อัตลักษณ์พร้อมกับฝากถึงคนขับรถโดยสารเส้นทางไกลทุกคันนะคะว่าให้เพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่โดยเฉพาะการเดินทางในช่วงเวลากลางคืนค่ะ
ต้องมีมาตรการมากกว่านี้ค่ะ แล้วก็อาจจะคนขับเดิมอาจจะ2อาจจะต้องเปลี่ยนเป็น3อย่างเงี้ยค่ะ3ช่วงระยะ เพราะว่าหนูก็ยังไม่ทราบสาเหตุว่าที่ชนเนี่ยหลับในหรือฝนตกหรือเป็นเพราะอะไรค่ะ แล้วก็ฝากขนส่งให้มีมาตรการตรงนี้ด้วยค่ะ เกี่ยวกับเพราะว่าการสูญเสียค่ะมันเอาคืนมาไม่ได้แล้วค่ะ
จากการสอบปากคำคนขับรถนะคะก็เบื้องต้นเปิดเผยว่าหลับในและมีอาการวูบก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุเบื้องต้นก็ถูกตั้งข้อหาประมาททำให้ผู้อื่นนั้นได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตค่ะ ตรวจสอบจำนวนผู้โดยสารที่เดินทางมาในรถทัวร์คันนี้นะคะมีทั้งหมด 49 คนซึ่งได้รับบาดเจ็บ 21 คนเสียชีวิต 14 คนหลังจากที่มีการตรวจสอบอัตลักษณ์บุคคลเสร็จสิ้นเจ้าหน้าที่ก็จะนำร่างไปเก็บไว้ที่มูลนิธิสว่างรุ่งเรืองธรรมสถานทับสแกค่ะ ขณะที่ตัวแทนของบริษัทรถทัวร์โดยสารคันดังกล่าวยืนยันนะคะว่าจะช่วยเหลือเยียวยาอย่างเต็มที่กรณีผู้ได้รับบาดเจ็บก็ได้จัดเตรียมการเดินทางส่งต่อผู้โดยสารที่รอกลับบ้านโดยบริษัทนั้นจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้กรณีผู้เสียชีวิตก็จะทำการนำร่างกับภูมิลำเนาค่ะแล้วก็มอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้นรายละ 5,000 บาทค่ะ